โรงเรียนบ้านดง
องค์ประกอบที่ 1 ด้านปัจจัยพื้นฐาน
การศึกษาก้าวไกล
สภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียน
มี ตรวจสอบได้เป็นโรงเรียนสุจริต เด่นสถานการศึกษาพัฒนาผู้เรียน
ระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกลที่มีประสิทธิภาพ
ว่องไว เหลืองเขียวเด่นสง่าเป็นธงไทย ปิวสวัยโบกสะบัดน้ำดงราน ลูกดอก
ครูเอาใจใส่ กำกับดูแล และช่วยเหลือผู้เรียน
ไฟเรียน เชิดชูคุณธรรมนำนิสัย
ผู้เรียนเรียนรู้พร้อมกับผู้เรียนโรงเรียนต้นทาง
ชาติศาสตร์กษัตริย์เศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำใจ ส่งเสริมให้พวกเราเป็นคนดี
องค์ประกอบที่ 2 ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้
โรงเรียนบ้านดงรานคือสถานการศึกษาก้าวไกล มีเอกลักษณ์ธรรมาภิบาลโปร่งใส ตรวจสอบได้เป็นโรงเรียน
เตรียมการสอนล่วงหน้าโดยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้
เป็นสถานการศึกษาพัฒนาผู้
สื่อและใบงาน อย่างละเอียด รวมทั้งดูวิดีโอการสอนล่วงหน้า
เปรียวว่องไว เหลืองเขียวเด่นสง่าเป็นธงไทย ปลิวสวัยโบกสะบัดน้ำดงราน ลูกดอรอสามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้
ร่วมจัดการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทาง
เชิดชูคุณธรรมนำนิสัย
และเอาใจใส่กำกับดูแล ช่วยเหลือแนะนำผู้เรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้
ชาติศาสน์กษัตริย์ น้อมนำใจ ส่งเสริมให้พวกเราเป็นคนดี
สรุปสาระสำคัญร่วมกับผู้เรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง
โรงเรียนบ้านดงรานคือสถาน
แบบที่หนึ่งอ่านว่า วันอาสาฬห
มีเอกลักษณ์ธรรมาภิบาลโปร่งใส
บูชา อ่านเองเก่งจังหนึ่งสองสาม
ตรวจสอบได้เป็นโรงเรี
วัน
สุจริต
และอีกหนึ่งแบบเราอ่านว่าวันอาสาฬห
เป็นสถานการศึกษาพัฒนาผู้เรียน ให้อ่านเขียนแคล้ว
บูชาอ่านอีกหนึ่งครั้งอ่านเองเองตามต้นหัวปลายทางอ่านคำที่สองอ่านว่า
ปราดเปรียวว่องไว เมืองเขียวเด่นสง่าเป็นคนไทย
อ่านได้สอง
จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้
ใฝ่เรียน
หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่ผู้เรียน
คุณธรรมนำนิสัย
วัดและประเมินผล ระหว่างและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
รักชาติศาสน์กษัตริย์เศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำชัย
และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ หลังการเรียนการสอนทุกครั้ง
ส่งเสริมให้
องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ การมีส่วนร่วม
โรงเรียน ของเรา คือสถานการศึกษา
การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา
มีเอก โปร่งใส ตรวจสอบได้เป็นโรงเรียน
การนิเทศภายใน
เป็นสถานการศึกษาพัฒนาผู้เรียน ให้อ่านเขียนแคล่วคล่อง
องค์ประกอบที่ 4 ด้านคุณภาพผู้เรียน
เมืองเขียวเด่นสง่า
ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร
สามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้
การอ่านการเขียนการสื่อสาร และการคิดคำนวณ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง
เชิดชูคุณธรรมนำนิสัย
กระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนได้ตรงตามตารางการเรียน
ชาติศาสน์กษัตริย์เศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำชัย ส่งเสริมให้พวกเราเป็นคนดี
ผู้เรียนสามารถใช้และช่วยดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย
ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบ DLTV ในตอนแรก ผมก็คงเหมือนครูทุกคน ที่มีความรู้สึกต้าน ว่าทำไม
โรงเรียนบ้านดง
เราเรียนครูมาเราเป็นครู
คือสถานการศึกษา
ทำไมเราสอนเองไม่ได้เหรอทำไมต้องให้เรา
ไกล
ใช้ DLTV สอน
มีเอกลักษณ์ธรรมาภิบาลโปร่งใส
ตอนแรกก็ต้าน แต่ต่อมา
ตรวจสอบได้เป็นโรงเรียนสุจริต
เริ่มรู้ตัวว่าการใช้การเรียนการสอนแบบคละชั้น
เป็นสถานการศึกษาพัฒนาผู้เรียน
ซึ่งได้ผลในระดับหนึ่งแต่สุขภาพของครู เริ่มเสื่อมโทรมเพราะต้องพูดทุกวันทุกวิชา
ว่องไว
เริ่มเจ็บคอ
เมืองเขียวเด่น
ก็เลยตัดสินใจ
เป็น
หันมาใช้ DLTV ช่วย
เย็นสวัย
ผลก็ปรากฏว่าผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น
ดงรา ลูกดอรอสามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรมนำนิสัย รักชาติศาสน์กษัตริย์เศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำชัย ส่งเสริมให้พวกเราเป็นคนดี โรงเรียนบ้านดงรานคือสถานการศึกษาก้าวไกล
มือหมุนไปด้วย
มีเอกลักษณ์ธรรมาภิบาลโปร่งใส
อ้าว เจอหรือยัง
ตรวจสอบได้เป็นโรงเรียนสุจริต
เก็บหมดหรือยัง
ทางการศึกษาพัฒนาผู้เรีย
5
น ให้แนวคิดแก้ว
4 3
รวมแถว โบสะบัด น้ำดงราน ลูกดอสามัคคีมีวินัยไฟ
ตาก็ไม่มีเวลาสอนเนาะตาก็ยุ่งงาน แม่ก็
เชิดชูคุณธรรมนำนิสัย
ทำงานต่างจังหวัด
รักชาติศาสตร์กษัตริย์เศรษฐกิจพอเพียงน้อมใจ
นี่คือตัวหลักเลยในการขับเคลื่อนการเรียนเลยนะครับผมเรียกมันว่าการเรียนผ่านระบบ
ส่งเสริมให้
3D นะครับ D1 D2 D3 มันก็คือ DLTV นะครับผมแบ่งการเรียนออกเป็น 3 ช่องทางของ DLTV ดังนี้นะครับ D1 หมายถึงการเรียนแบบออฟไลน์ นะครับการเรียนแบบออฟไลน์คือ เราเรียนแบบออฟไลน์โดยที่ไม่ต้องอาศัย Wi-Fi ไม่ต้องอาศัยสัญญาณ โทรทัศน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้โรงเรียนเนี่ย กำหนดให้เรียนรู้ผ่านแท็บเล็ต ผ่านทีวี LCD ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับโดยที่ ครู นะครับ จะโหลดข้อมูลไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับของ DLTV ของทุกชั้นเรียนนะครับชั้นป.1 ก็โหลด ชั้นป.1 ป.2 ก็โหลดจนครบทุกชั้นเรียนนะครับ เพื่อให้เด็กไปเรียนในระบบออฟไลน์นะครับ อ้าวแม่ทำอะไรครับ
อ้าวสวัสดีค่ะครูตะวันครูมาหา กำลังเรียนอยู่เลยค่ะ
เรียนวิชาอะไรเนี่ย ภาษาไทย
อ้ออ้ออ้อ
หัวข้างใน เนี่ย ลงมา ยาวๆ แล้วก็สอฤาษี
เขียนไม่ทัน
สอฤาษี สอฤาษี